ถ้าจีบติดนะยังไงก็ได้กินกาแฟฟรีแน่นอนเจ้าของร้านเขาไม่รู้หรอก
ขอบคุณค่ะ เงินทอนสักครู่นะคะ
เงินทอนผมไม่เอาก็ได้ครับ ผมขอเป็นไลน์แทนเงินทอนได้ไหมครับ
แม่ครับ ผมขายพวงมาลัยหมดแล้ว ขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมครับ
ดีกว่า
พวงมาลัยไหมครับพี่ พวงมาลัยไหมครับพี่
ไม่เอาน้อง เสีย location ว่ะเด็กมาขายพวงมาลัยหน้าร้านกาแฟเนาะ ไปเถอะไป
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ขาสวยอ่ะ อ่าผมเอาอเมริกาโน่ด้วยครับผมเอาอะไร
เอ่อเอาลาเต้เย็น
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ นานแค่ไหนผมก็รอได้ครับ
โอ้โหลายนะเนี่ยไป ลายจริงเลย เฮ้ย เฮ้ย มีขาน่ารักเนาะ
เออ สเปคฉันเลยว่ะ
ว่างแน่ เฮ้ยโอมช่วงนี้ฉันงบน้อยว่ะนายเลี้ยงฉันนะ
เฮ้ย ช่วงนี้ฉันก็แย่ เสียค่ากาแฟทุกวันเลย ทุกวันนี้เสียค่ากาแฟมากกว่าเสียค่าข้าวอีก
เฮ้ยเอางี้ไหมล่ะ จีบเด็กเสิร์ฟร้านกาแฟไหม
เฮ้ย จะบ้าเหรอ เขาอาจจะเป็นเจ้าของร้านก็ได้
โอ้โหทรงเนี้ยดูยังไงก็เด็กเสิร์ฟถ้าจีบติดนะยังไงก็ได้กินกาแฟฟรีแน่นอนเจ้าของร้านเขาไม่รู้หรอกยอดดิบวันละแก้วสองแก้วเขาไม่รู้หรอกนายเคยขายของนายก็น่าจะรู้นี่
เออ ก็จริงว่ะ
เออขวัญเป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหม
สวัสดีค่ะ
คนนี้แหละน่าจะเป็นเจ้าของร้าน
โอ๊ยขนมเกือบหมดเลยนี่
เออ ใช่ คนนี้ดูมีราศีกว่าว่ะ
วันนี้ขนมเหลือไส้อะไรมั่งเนี่ยขวัญ
มีไส้ไก่กับเห็ดค่ะ
หรอขอจานพี่ใบสิ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สักอย่างละชิ้น
นั่นไงแกถ้าไม่ใช่เจ้าของร้านจะเดินเข้าไปในนั้นได้ไงอะ
เออ ใช่
ขวัญพี่ไปก่อนนะ
ค่ะพี่แล้วเจอกัน
จ้าขายดีๆนะ
พร้อมยัง
พร้อม
เพื่อกาแฟฟรี ไป ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสองแก้วร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ครับผม เอาจ่ายดิ
อ่า
ขอบคุณค่ะ เงินทอนสักครู่นะคะ
เงินทอนผมไม่เอาก็ได้ครับ ผมขอเป็นไลน์แทนเงินทอนได้ไหมครับ
เอานะเจ้าของร้านเขาไม่อยู่แล้ว ทางสะดวกแล้ว ให้ให้พี่เขาไปเถอะ
อ๋อ พี่เมื่อกี้เขาไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกค่ะ
อ้าวเหรอ
อ้าวแล้วใครเป็นเจ้าของร้านล่ะครับ
ดิฉันเนี่ยแหละค่ะเจ้าของร้าน
อ้าวเหรอ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง ทำไมปล่อยให้เด็กมาขายพวงมาลัยหน้าร้านน่ะ เสีย location หมด
อ๋อ เด็กคนนั้นเหรอคะ
แม่ครับ ผมขายพวงมาลัยหมดแล้ว ขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมครับ เดือนเนี้ยผมขายพวงมาลัยได้ห้าพันกว่าบาทเลยนะ แม่จะเอาตังค์ไปเลยไหมครับ
เสียหมดเลยอะ
หนูเก็บไว้เถอะลูก เอาไว้เป็นค่าขนมของหนู
ขอบคุณครับแม่งั้นผมไปเล่นก่อนนะครับแม่
จ้าลูกไปเล่นดีๆนะ ลูกชายนะคะ พอดีแกหาเงินค่าขนมช่วงปิดเทอม ว่าแต่พี่จะเอาไลน์แทนเงินทอนอีกไหมคะ
ไม่ละครับ
ไปเถอะไปเถอะ
พี่เดี๋ยวก่อน แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนอีกนะคะ ถ้าไม่มีเงินติดไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาจ่ายสิ้นเดือน ออฟฟิศพี่อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมแวะมาอีกนะคะ
แกมาแล้วกันฉันไม่มาแล้ว
แกแหละ
นอน